เป็นไงบ้างคะชีวิตกับต้นไม้ใบหญ้าของเธอ
ก็ เออเหมือนแบบ <laughs> เริ่มจากหนึ่งค่ะตอนที่
เออ
quarantine จริงจังค่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่าทำให้ทำให้บ้านมันดูสดชื่นขึ้นมาค่ะ
เออ
ก็ก็ตอนนี้มีประมาณ แปดสิบ ต้นแล้วค่ะ ไม่มีที่เดินแล้ว
หนูวางตรงไหน
ทั่วบ้านเลยค่ะ
คิด
<laughs>
คิดไหมคะว่าทำตลาดต้นไม้ก็ปั่นป่วนไปหมดเลย
ไม่ไม่ไม่คิดว่าคนจะแบบแบบอยากเลี้ยงตามขนาดนั้นค่ะ แต่จริงๆเข้าใจว่าแบบมันมีแล้วมันทำให้บ้านสดชื่นค่ะ
เวลาเวลาไปตลาดต้นไม้แม่ค้าขอบคุณไหมครับว่าแบบ
เออทำ
เอ่อวันวันก่อนหนูไปจตุจักรค่ะแล้ว
อืม
เออ
พ่อค้าท่านหนึ่งก็สะกิดหนูแล้วก็ถามว่าต้นต่อไปจะจะซื้อต้นอะไรพี่จะได้ไปสั่งมาก่อน
เออ ต้น เออ เออ
รู้สึกไงบ้างที่ทุกคนบอกว่าญาญ่าเลิกโพสต์รูปกับต้นไม้เถอะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยซื้อไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ <laughs> ก็ก็เอาจริงๆก็เกรงใจนิดนึงนะคะ แต่แบบเหมือนแบบคือพ่อค้าแม่ค้าตอนที่ต้นมันขายดีอะค่ะเขาก็ต้องลงทุนในการซื้อแม่พันธุ์แล้วแม่พันธุ์มันก็จะแพงแล้วเขาก็ต้องขยายแล้วราคามันก็เลยขึ้นค่ะ
แม่ผัด เออ อืมแต่ต
แต่คนรักต้นไม้เขารับราคาไม่ไหว จากต้นละสองสามร้อยขึ้นเป็นพันห้าพันหก
เออ
หนูเองก็รู้สึกดีใจที่ซื้อก่อนที่มันแพง
จากเออ แต่ต้นไม้แพงเพราะญาญ่าเลยนะ
เขินไหมคะคนคนแซวอย่างนี้
เออเออรู้สึกยังไงที่คนบอกว่าเราทำให้ราคามันสูงขึ้น
สูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาบอกเขาบอกว่าโควิดเศรษฐกิจอันอื่นคือล้มลงแต่ว่าต้นไม้
อ๋อ
ต้นไม้
คือเศรษฐกิจดีขึ้นเพราะเรา
เอาจริงๆ หนูก็หนูก็ดีใจนะคะ เกรงใจนิดหน่อย แต่ก็แต่ก็ดีใจที่ที่คนอยากปลูกต้นไม้ด้วยอะไรอย่างงี้
หลายคนอยากให้ย่าไปถ่ายรูปกับต้นยางต้นปาล์มบ้างราคาจะได้ขึ้น
มีแล้วไหมคะ
หนูหนูไปศึกษามาแล้วค่ะ
อ๋อ
มันเลี้ยงในบ้านไม่ได้
อ๋อ
แสดงว่าเคยคิดอยากจะลองเหมือน
ก็เลย
เออ
กัน
เออใช่ค่ะ หนูจะเริ่มปลูกพวกมันสำปะหลังในบ้านแล้ว
เออ
แต่มันยากมาก
เออ
มันยากมากจริงๆ
แสดงว่าเราก็ติดตามข่าวใช่ไหมที่มีคนไปแซวหรือไปขอไปอะไรเรื่องนั้นเรื่องนี้ของ
ก็เห็นนะคะ เพราะว่าแบบเพื่อนๆชอบแท็กมา
อืม
ข้อความที่มาริโอฝากถึงอะครับเป็นไงฮะ
เคยเห็น
พี่โอ
พี่โอฝากถึง
พี่โอเลี้ยงพลูด่าง ให้มันโตๆแล้วแล้วแล้วก็ราคามันจะสูงมากค่ะ ถ้ามันโตขึ้นมาแบบใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่เรา
พี่โอสู้ต่อไปค่ะ
แต่เราก็ตัดสินใจเปิดเป็น ไอ จี โดยเฉพาะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
คือจริงๆ ตอนแรกอะหนูรู้สึกว่าแบบหนูลงทุกวัน
อืม
ก็เลยกลัวว่าคนดูจะเบื่อค่ะเพราะว่า
อืม
เออ
เช้าก็ต้นไม้ กลางวันก็ต้นไม้ เย็นก็ต้นไม้ ก็เลยตัดสินใจอะเราเปิดอันนึงเลยแล้วกันค่ะ
สำหรับเออ
แต่มีการเปลี่ยนชื่อทีหลังมีพี่ณเดชน์ไปร่วมด้วย
มีมีคนงองแง
อ้าวยังไงคะ
เขางอแงยังไงคะย่า
คือจริงๆ ช่วงช่วงที่เหมือนแบบเลือกต้นไม้อะค่ะหนูก็จะถามว่าอันนี้อันนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็บางอันถ้ามันแพงมากอะหนูก็จะให้เขาจ่ายครึ่งหนึ่งกับหนู ก็เลยโดยปริยายมันคือต้นที่แบบเราซื้อด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย
เออ
ต้องให้เครดิตเขานิดนึง
อ๋อเขาเขาแสดงว่าเขามาบอกแล้วว่าทำไมถึงไม่มีเขาอยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างนี้เหรอ
เอิ่ม <laughs> ก็ก็เขาก็บอกว่าเอ่อคือจริงๆในในในแบบแบบที่อธิบาย Instagram อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขียนว่าแบบส่วนมากคือของหนูนิดหน่อยคือของพี่แบร์อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าคนไม่เห็นตรงนั้น
เออ อ่า อ่า
เออ
เป็นไงช่วงโควิดกักตัวเป็นไงบ้างครับของเราทั้งคู่
ดีนะคะก็ก็ก็โอเคค่ะแต่ว่าก็คิดถึง
เขาเหรอ
คิดถึงทุกคน
อ๋อ
อ้าว
คิดถึงหลายๆคนมากๆค่ะ
เออ
เออ
ก็
อืม
ก็เป็นช่วงเวลาที่เราแบบว่าอ่านข่าวบ่อยมาก
อืม
อืมแล้วเห็นมีการแบบลงรูปย้อนวันวานกับพี่แบร์กัน
ลูก ยานเออ
หลายรูปอยู่อะไรเงี้ย
ไม่มีอะไรในสต็อกแล้วค่ะ
เออ
หมดแล้ว
คือมันคิดถึงหรือยังไงคะต้องเอารูปเก่ามา rerun
เอ่อคือคือในช่วงเวลานั้นนะคะมีเวลาแบบกลับไปดูอะไรนู่นนี่นั่น
อืม
ทำความสะความทำความสะอาดบ้าน
อืม
เราก็จะเห็นรูปเก่าๆที่แบบล้างฟิล์มมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นรูปอันเนี้ยก็ไปสแกนเอาแล้วมันก็เออมันน่ารักดี
อ่า อืม อืมตอนนี้เขาเริ่มเปิดให้ท่องเที่ยวบ้างบ้างแล้วจะมีทริปไปไหนกันบ้างไหมฮะ
เอออยากค่ะแต่ว่าตอนนี้เหมือนแบบเราเริ่มกลับมาทำงานจริงจังหนูถ่ายละครสองเรื่อง
อ่า อ่า
พี่แบร์ก็ก็ก็สองเรื่องก็เลยแบบเจ็ดวันเอ้ยพี่ไม่ได้ถามว่าไปเที่ยวกับใครเออนะคะแต่
อืม <laughs>
ยังไม่ได้ทำงาน ยังไม่ได้คิดว่าจะต้องไปเที่ยวเพราะว่าทำงานค่ะ
ยังไง เออ
มีทริปบงทริปบุญอะไร
ยัง เออยังไม่
ทริปบงทริปบุญอะไรยังมีอยู่ไหมคะ
เรื่อยๆอยู่แล้ว
อะไรนะคะ
ทริปบุญอะไรอย่างเงี้ยยัง
ทริปไปทำบุญด้วยกัน
อ๋อ
มีอยู่
อะไรอย่างนี้
เอ่อก็ก็มีบ้างค่ะคือเหมือนแบบตั้งใจไว้แล้วว่าจะไปเอ่อมอบบาตร
อ่า
อืม
ให้ให้พระอาจารย์นะคะแต่ว่าด้วยด้วยโควิดเลยไม่ได้ไปก่อนที่จะเข้าพรรษาค่ะ
อ่า อ่า
ก็หาวันได้ก็ก็เลยไปค่ะ
ไปตอนพระเข้าพรรษาพอดีตอนนั้น
อืม
ใช่ค่ะ
อืมอิ่มใจ
เนี่ย
ค่ะ
รู้สึกอิ่มสบายใจ
ใช่
ใช่คือเหมือนว่า อยากไปก่อนโควิดค่ะเพราะจะได้แบบว่าท่านจะได้มีไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเกรงใจรีบหาวันที่ที่ไปได้
อืม อืมอาจจะ
มันมีอีกอันหนึ่งที่คนโฟกัสเรื่องนิ้วนางข้างขวาที่ใส่แหวน
อ่า
เม็ดเป้งเลย
อืม
อ่า
ค่ะก็เป็นเม็ดเม็ดที่สวยมากค่ะ
แต่ย่าเคยบอ
อืม
แหวนแหวนแหวน
กว่าแหวนนิ้วนางข้างขวาสำหรับแหวนแต่งงาน
อ่าใช่ใช่หนูว่าแล้วเชียวว่าต้องมีคนถาม
เออ
คือเอ่อแหวนวงนั้นนะคะ หนูอะเอาไว้สำหรับใส่นิ้วกลางแต่วันนั้นนิ้วหนูบวมอะ
อืม อ๋อ
มันยัดไม่ลงจริงๆก็เลยต้องย้ายมาอันที่เล็กลงอันนึงค่ะ
อืม อ่า
แต่เป็นแหวนเราซื้อเองใช่ไหมฮะ
เป็นแหวนของเราจริง
ใช่ค่ะ
แหวนตัวเองใช่ไหมคะ
แหวนหนูค่ะ
ๆอ่า
แหวนหนูค่ะ
คือก็คือยังว่างอยู่ใช่ไหมคะนิ้วนางข้างขวา
รอไหมคะรอไหมคะ
คะ
รอไหมคะ
ก็
โอ้ก็รออยู่แล้วค่ะ
เออ
อ่า
ต้องใหญ่กว่าที่มีอยู่ไหมคะ
ตายแล้วไปไม่ถูกแล้ว
no อะไรอะไรก็ได้ค่ะ
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก่อนรออยู่แล้วหมายความว่าถ้าเกิดพี่ณเดชน์มาขอมั่นนี่โอเคเลยเหรอคะย่า
ว้าว
โอ้
อืม
แม่แม่อยู่ไม่
เห็นสายตาแม่ผ่านมา
ไม่แม่ก่อน
อืม ก็จริงๆก็มันคือความฝันของผู้หญิงหลายๆคนอยู่แล้วค่ะก็เป็นเป็นความ
อืม
เออ
ฝันของหนูมาตั้งแต่ตั้งแต่แบบสักพักแล้วค่ะ
เออ
อืม
หลายๆคู่เขาจะมีการแบบคุยกันไว้ก่อนว่าเออจะยังไงคู่เรามีการคุยกันไหมคะ
เอ่อไม่ค่อยค่ะเพราะว่าเป็นเราเป็นเราเป็นคู่ที่เหมือนแบบไม่ได้อยากจะ
อืม
rush อะไรเลยค่ะให้มันเกิดตามธรรมชาติ
อืม อืม
แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าต้องไปถามพี่เขาค่ะ
อ่าพี่ต้องไปถามแล้วบอกย่าว่าย่าฝากไปถาม
อ่า อ่า
ค่ะอุ้ย
เพราะว่าพี่ยังไม่เจอ
<laughs> อ่ะขอไปขออนุญาต
เดี๋ยวก็ได้เจอค่ะ
อ่าอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ไปที่เรื่องนี้ค่ะน้องโบเมลดา
อ่าที่ย้ายมาช่องสาม
มีการมีการจับมาโยงโยงอะไรนิดหนึ่งว่ามาเทียบชั้นเรานู่นนี่นั่นเพราะว่าต้องประกบกับพี่แบร์เนาะอะไรเงี้ยมองยังไงบ้างคะเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ เอาจริงๆหนูว่าแบบช่องเราถ้ามีคนมาเยอะๆเราก็ happy กันอยู่แล้วค่ะ
จ้ะ
อืม
เพราะว่าเราเป็นครอบครัวที่อบอุ่นใครเข้ามาเราก็พร้อมที่จะยินดีอยู่แล้วค่ะ
เออ อืม
แล้วก็พี่แบร์ได้ทำงานกับคนใหม่ๆ
อืม
จ้ะ
ก็ก็ดีมากๆแล้วยิ่งพี่ออฟด้วยหนูว่ายังไงก็
อืม
อืม
ดีค่ะ
เขามีมาเล่าให้ฟังบ้างไหมคะว่าแบบว่าไปเจอกับโบ
อืม
ทำงานร่วมกัน
เป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม
อืมมีบ้างค่ะเพราะว่าหนูว่าถ่ายกับพี่ออฟ
อืม
ด้วยค่ะเขาก็จะแบบคุยคุยกันแล้วหนูก็จะได้ยินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เป็นห่วงเขาบ้างไหมครับเหมือนเขาจะโดนถล่มพอสมควรเหมือนกัน
ทางทางโบ
ใครคะ
น้องโบ
ทางโบทางโบ
อ๋อ เอ่อหนูว่าหนูว่านักแสดงทุกคนจะมีภูมิคุ้มกันอยู่
อืม
อืม
แล้วค่ะแต่หนูเชื่อว่าน้องเขาก็ต้อง fight แน่นอนค่ะก็เข้าใจว่าการย้ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็จะมีดราม่าแต่พวกเราทุกคนในช่องพร้อมที่จะแบบ
อืม อืม
welcome ค่ะ
อย่างชนวน
อย่างโดนจับโยงเปรียบเสื้อผ้าใส่เหมือนกันเออไปโดนจับเล็กๆ
แม้กระทั่งเรื่องใส่ชุดเหมือนกัน
อ๋อ
น้อยๆ
ใส่เลียนแบบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็อืมไม่หนูอันนี้หนูก็ไม่ได้ไม่ได้ดูขนาดนั้นนะคะแต่ว่าก็อืมไม่ไม่ซีเรียสนะคะหนูเชื่อว่าน้องก็ไม่ซีเรียสเหมือนกันค่ะ
อืม
อืมชุดชุดนั้นเป็นชุดที่แบบเราเป็นของเราอย่างไงไหมคะหรือเป็นของแบรนด์ยังไง
ที่เป็นสีเขียวใช่ไหมคะ
เออเออ
เป็นเป็นชุดที่เหมือนแบบคือพอดีหนูว่ารู้จักกับกับดีไซเนอร์ค่ะแล้วเขา
อ่า
อ่า
ให้มาเป็นของขวัญวันเกิด
อื
อ่า
อืม
มก็ไม่มีอะไรเนาะ
ก็อย่าอย่าดราม่า
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอ่ะ
เลยเนาะ
เอออย่าดราม่าเนาะ
หนูว่ามันมันไม่มีอะไรอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
เออ
มีโอกาสเจอกันบ้างหรือยังฮะกับโบ
เออ
ค่ะ
มีโอกาสเจอกันบ้างหรือยังฮะเจอหน้า
ใน
ยังไม่เคยเจอเป็นการส่วนตัวค่ะ
อืม อืม
อืมโอเคเนาะขอบคุณค่
โอเคนะขอบคุณค่ะญาญ่า
ขอบคุณค่
ะ
ลูก
อินเสิร์ต
ะ